ออ่าอ่า แล้วนอนนอนอยู่นำกันนี้ติ
โอ้
มาเป็นเพื่อน โอ้ยไปคิดนั่นนั่นเด้อพ่อตู้เด้อ อ๋อ
บ่
อดเอาอดเอาบ่ให้แล้วเด้อ เออว่าได้น้ำตาสิไหลบัดนี้
เราให้บ่
เราให้เลย
อ้าวเนาะ ให้ดีบ่
ให้ดีเนาะ
เอาตัวหนึ่ง
ตัวนึง โดย
โดยตัวใหญ่ชุด <laughs> ตัวละแสน โดยสุพรรณนำก็ได้ เท่าไหร่เด้เนาะ สามสิบโลพี่น้องเอ้ย พอดีว่าเปิดภาพมามื้อนี้ก็ กำลังสิ หาจ่ายเงินค่าข้าวพี่น้องเอ้ย เนาะอ่าหันไปหาเพิ่นอยู่หา บายดีอ้าย
สี่แสนห้าพันเอาแต่สี่แสนก็ได้
สี่แสน
เออ
สี่แสนห้าพัน
เออ
อ๋อ ลดให้อีกบ่นี่
เออรุ่นไทยครับ
<laughs> หนึ่ง หนึ่ง สอง สามสี่ หนึ่งสอง สามสี่โอเคสี่แสนเนาะสามสามสิบโลได้เนาะ
โอเค
อ่ะนับขึ้นมืออีกก่อนนะ
หนึ่งสองสามสี่อ่ะ
โอเค
ถูกต้องอ่า
เอ้ขอบใจเด้อ
ขอบใจได้เด้อ โดยโดย อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ห้านซื้อข้าว ห้าน ประจำพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่า อ่า บ่มีเงินก็มาเอานำเพิ่นก่อนได้เนาะแต่ว่าต้องเอามาต้องแต่ว่า
ต้องเอาใจเนาะ
ต้องมาจ่ายมื้อใหม่ <laughs> มื้อนั้นมาใช้เอานำห้าชอบมื้อนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้จ่ายเงินเพิ่นเพราะว่าไอ้วิ่งไอ้เพชรเพิ่นสั่งเด้เพิ่นว่าเอาห้าชอบเลยว่าซั่นเนาะ เอาสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ สบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ย พบๆกับช่องบ่าวแสน ชาแนล เนาะ ตอนนี้ก็ พอดีว่า หลังจากที่มาแต่ บ้านน้องอ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ มาแต่บ้านน้องอ้ำแล้วก็ มาซื้อข้าว อ่าตามจุดประสงค์ทางอ่าแม่เพิ่นบอกเนาะ อ่าคือทางแม่ยายตาพี่น้องเอ้ยทางบ่แสนก็เป็นสะพานบุญให้กับทางแม่ยายตาเด้อเนาะอ่าขอบคุญขอบคุณทางแม่ยายตาที่ยังไว้เนื้อเชื่อใจเนาะให้ทางบ่แสนเป็นสะพานบุญให้คือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า พอดีว่าสิไปหาเคสหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะทางแม่เพิ่นบอกโอ้เนาะเบิ่งโทรศัพท์ไปนำ เอาโทรศัพท์ไปนำนี่บ่ได้บ่เนาะ สิให้เว้าเพิ่นเผยกดให้เบิ่ง อ่าเป็นเป็นของบอลี่เด้อ อ่าของบอลี่พี่น้องเอ้ย เคสที่ว่า เพิ่นอยู่ในอัน บ้านอิหยังนะ ที่แบบว่าเรือนเพิ่นจนสิหักกันนะพี่น้องเอ้ยเนาะ เห็นอยู่บ่มีอยู่บ่นี่เนาะ อ่า หามาอยู่ฮะ บอลี่สายบุญเด้อ แล้วมาเผย เพิ่นให้เบิ่งพี่น้องเห็นบ่ ที่ว่าเฮือนเราอัน เซเบิดนะนะพี่น้องเอ้ยเนาะแบบสังกะสมกะสีก็บ่เป็นตาเอาเบิดแหละ กำลังสิเดินทางไปหาเพิ่นแม่นบ่
แบบนี้แหละ
อ่านี่แหละนี่แหละเบิ่งก่อน นี่เด้ อ้อโฆษณาอีกบัด
โดยโดยโดย
นี่จับจับให้เบิ่งอยู่จับให้ซีเบิ่งอยู่
ลูกชายน่ะทำใดแล้วลูกชายเจ้าน่ะ
พอตอนนี้เป็นเวลาสองโมงเลยพี่น้องเอ้ย อ่า
เอออ่าอ่า แล้วนอนนอนอยู่นำกันนี้ติ
โอ้
มาเป็นเพื่อน โอ้ยไปคิดอย่างนั้นเด้อพ่อตู้เด้อ อ๋อ
บ่
อดเอาอดเอาบ่ให้แล้วเด้อ เออว่าได้น้ำตาสิไหลบัดนี้
เอาให้บ่
เราให้เลย
อ้าวเนาะ ให้ดีบ่
ให้ดีเนาะ
เป็นหยัง เป็นหยังจังว่าจังน้ำอยากจังอยากให้
ไปซื้อปลาเผาไปทอดแล้วเบิดแล้ว
เออ
นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเอาเบิ่งพวกคร่าวๆเอาเพิ่น เนาะ อ่าเคสนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่าแสนสิไปหาตอนนี้นะ เพราะว่าได้แชทถามทางวอลลี่เพิ่นแล้วเมื่อเมื่อวันก่อนน่ะนะ อ่าซื้อปลาเผาไปให้เราก่อน ซื้อให้กินไปตอนแล้วนำเนาะ โอ้ป่ะมึงเนี่ยพอมันเพื่อ โอ้ย
โดยเนาะ
พี่น้องเอ้ยเนาะ
ง่ายง่ายเลยเนาะ
ตัวละแสน เอาตัวหนึ่ง
ตัวหนึง โดย
โดยตัวใหญ่ชุด <laughs> ตัวละแสน โดยสุพรรณน้ำก็ได้ ปลา พี่น้อง พี่น้องเอ้ยเนาะ ซื้อปลาเผาไปให้ประตูแล้วกินก่อนโอ้กับ โดย พอดีแสนเศร้าเนาะ ตัวละแสนเศร้าพี่น้องเอ้ย เบิ่งก่อน แสนเศร้า อ่า แสนสามบ่
แสนสาม
แสนสาม อืม จะไปซื้อครกพร้อมครกอยู่ไสเนาะครกเนาะ
หก
มันต้องมีอยู่ห้านน่ะเนาะห้าน
แม่นแม่นฮะตรงนี้
ซื้อครกพร้อม แล้วบ่มีครกตำเด้
อ๋อ
ป้าไว้ข้างหลังไอ้ไอ้เป้าล่ะป้าไว้ข้างหลังหลังหลังกระบะรถ อ่า
เอาไว้หลังเลยได้
โดย อ่าเพราะเพราะว่ารถเฮาหลังรถเฮาบ่ได้มีหยังพี่น้องเอ้ย
ฮะ
อ๋อตรงแม่นตรงพักเอาไว้ในก็ได้ อ่า
ได้ป่ะ
อ่า <laughs> เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ยังมันตากแดดยังมันเหี่ยว
เลยเลย
เออ
สบายดีเด้อ <laughs> เออพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย
ราคารถ
โอ้เนาะ ยัง
ยังสามตัว
ยังสามตัวไปได้สิมาเมาให้เพิ่นนี่เนาะ อ่าเดี๋ยวแซ่บเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ซื้อปลาเผาไปให้เราก่อน อ่าระหว่างการเดินทางก็ยังไปพุ่นก็บ่ฮู้ว่าสิพ้อง่ายหรือบ่พุ่นนี่
อืม
บ้านบ้านอิหยังนะ เพิ่นเว้านะ
ขอบใจเด้อ
ข้อยเบิ่งมื้อนั้นน่ะแล้วเว้านะ เดี๋ยวไปฮอดข้ามครัวไปแล้วว่านะนี่ๆขออนุญาตเบิ่งอีกก่อนก่อนนะ
เหลือใจกับ ตาก็เป็นลูก ตาก็เป็น
นั่นแล้วเด้อพ่อตู้เด้อ อันนี้ พี่น้องเอ้ยเนาะ
นอนนี่แหละ
สบายดีพ่อตู้ สบายดีสบายดีพ่อตู้ เออ
เห็นช่องทางคือทานนี่เห็นอยู่ดำๆหักบ่แจ้ง
เออ
อืมๆๆ
คือคืออันพอ
ไปเดี๋ยวเราจั่งเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
เออ
เพราะว่าไปใกล้สิฮอดกันเพราะว่ายังอีกไกลเด้พี่น้องจักสิ ฮอดจักโมงบุนี่ขากลับมาก็น่าจะค่ำอยู่ เพราะว่ามื้ออื่นว่าฉันสิเดินทางไปปากเซเด้พี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยไปมื้อนี้เลยถ้าว่าเราสิว่าบ่ไปมื้อนี้บัดย้านมันด่วนโพดอะนะเพื่อได้กลับมาอีกบัดนี้ ก็เลยไป ยาวเลยกับน้ำเนาะเออน้ำสิไปซื้อน้ำอีก ซื้ออยู่เพิ่นก็ได้มันยัง
มีอยู่
ซื้อตามร้านค้าไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย <laughs> ซื้อแบบบ่ลงรถเลยเลยพี่น้องเอ้ยเนาะสั่งกันอย่างเดียว <laughs> เอ่อซื้อได้กินให้ทางแม่เพิ่นบอกว่าซื้อได้กินไปให้แหน่แล้วก็เหลือเงินไว้ให้เพิ่นนำแหน่นะ ก็ได้กินก็ซื้อซื้อปลาซื้อหยังแล้วก็ อ่าสิเหลือเงินไว้ให้พ่อตู้เพิ่นนำเนาะอันใดเพิ่น เพิ่นเพิ่นอยากเพิ่นหยังก็ให้เพิ่นซื้อกินเองนำเนาะอ่าเป็นเงินไว้ให้เพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นเคส อ่า เบาลี่บ่จักแม่นทางใดแน่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่น หลายหลายคนอยู่เนาะ อ่าที่ว่าแสนไปวันนี้ก็ซื้อข้าวไปให้เพิ่น ซื้อข้าวซื้อแนวอยู่แนวกินไปหั้นแหละพี่น้องเอ้ย เนาะ อ่ากับครกว่าซั่นนะ อ่าครกเฮานี่ ครกมื้อนั้นน่ะเห็นเพิ่นตำมื้อนั้นน่ะน้อยๆเนาะแตกเลยเด้ ครกวิ่งเดียวพี่น้องเอ้ย
อืม
อ่าครกวิ่งเดียว แหละไปหาซื้ออยู่ข้างหน้าพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่สิโอ้ลมกัน อ่าไปยาวๆเนาะระหว่างการเดินทางพี่น้องเอ้ย
เข้า
ก็มากับอ่าบ่าวบุญเพยเนาะ
เออ สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ
อ่าสองคนพี่น้องเอ้ย มากับบ่าวบุญเพยสองคนซื้อปลาเผาไปต้อนเพิ่นเนาะแล้วก็ ก็ซื้อซื้อแต่ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยแล้วเฮาก็เอาเงินเอาเงินไว้ให้เลานำ
เอา
กับกับซื้อน้ำอ่าข้าวแหน่นะ
นี่เข้าแน่เนาะ
อ่า พี่น้องเอ้ย
คกเจ้าต้องเข้าปั๊มน้ำมันนี่เด้อ
ฮะ
ปั๊มน้ำมันตัวหน้าน่ะมีเบิดทุกอย่าง
มีบ่
มี
อ๋อบ่น้ำมันตัวนั้นน่ะบ่
เออนี่เดี๋ยวเข้าไปเนี่ยเขาปั๊มน้ำมันน่ะมีเพิ่นขายเครื่องเตาเป็นครกเป็นหยัง
อ๋อ
เอาก็ซื้อน้ำอย่างเรียบร้อยเลยบัด
อืมๆว่าครบเนาะ
ครบ
อืม เมืองพระลานไชพี่น้องเอ้ยเนาะแม่นบ่
แม่น
เมืองพระลานเด้เนาะ
พลาน
อ่าเมืองพระลานไช ตอนนี้ก็เป็นสอง <coughs> จักโมงบ่นี่ สองโมงยี่สิบห้านาที สองโมงยี่สิบห้านาทีเพื่อไปฮอดก็
สี่ห้าโมงแล้ว
อ่าสี่โมง สี่โมงพุ่นแหละประมาณสี่โมง บ่ฮู้ว่าสิได้พ้อเพิ่นอยู่ไสบัดนี้จักเพิ่นอยู่หม้องใดเราบ่เคยไปเด้ <laughs> เราก็บ่เคยไปอีกเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
เลย
อ่าผมมีแต่ติดตามเบิ่งในคลิปนั่นแหละว่าสิไปพ้อเลาอยู่ไสบุนี่ อ่าระวังเดินทางไปเด้อพี่น้องเด้อเนาะ มื้ออื่นก็สิไป ปากเซเนาะก็มี บ่าว บุญเผยเนาะสิไปนำ
เลย
โอ้ยรถ บ่าวบุญเผยแล้วก็ทางแม่อานนท์ แล้วก็อานนท์เนาะ บ่าวแหวนบ่าวแหวนนี่เพิ่นส่งเพิ่นอยู่แล้วเนาะเพิ่นไปอยู่แล้ว
เมื่อบ้านนี่
อ่าเมื่อบ้านเด้เมื่อพอมาส่งอ้ายเด้ อ่าทางตาพ่อเพิ่นแข็งแรงแล้วก็ มาส่งเพิ่นเพิ่นก็ย้ายเวียกย้ายงานอยู่ทางนั้นคือกันนั่นนะพี่น้องเอ้ย
ปั๊มน้ำมันเนี่ย
เนาะ แล้วก็ อ่าแม่อันอันแม่ตู้อนนท์ แม่ตู้อนนท์ก็คือจั่งยินว่าสิไปอยู่เนาะ
อืม
อ่าแม่ตู้อนนท์แหน่แล้วก็กับ อ่า ไปอีกบ่นี่
ไปพวก
บ่าวต้าก็ยังให้คำตอบบ่ได้ บ่าวต้ารอฟังเบิ่ง อ่ามื้อมื้ออื่นก่อน เพิ่นยังให้คำตอบบ่ได้ว่าสิไป นำบ่หรือว่าจั่งใดเนาะเอามาเผื่ออยู่เทิงท่าก็ได้เด้อ
เทิงบ่
อ่าอันเด้กล้องไปอยู่เทิงพี่ก็ได้บ่ซั่นสิย่างลงไปซื้อ อ๋อเด้อเตาก็มีเนาะ โอ้ครบเลยเด้ โอ้โตหลายดี นี่ <laughs> มักน้อยมักใหญ่มีเบิดพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ น้อยใหญ่ เลือกเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เอาส่ำใดเด้ให้เพิ่นนี่เนาะ อ่า แบบใหญ่ก็มีพี่น้องเอ้ยเนาะเอาหาส่ำนี้แหละพอดีกลางกลางๆตำจนตำแจ่วเนาะ อืม ครกหน่วยเท่าใดน้อ ฮะ
โทรหาพัน
ยี่สิบห้าพัน ฮะ อ่าฮะ <laughs> ห้าสิบห้าพันเอ้ยยี่สิบห้าเนาะ
แม่นแหละ
ยี่สิบห้าพัน
ขอบใจ
ขอบใจเด้อ โอ้ย อ่าไปพี่น้องเอ้ยเนาะได้ครบ อ่า
ของใหม่เลย
โอ้ใหม่ดี <laughs> ไปพี่น้องเอ้ย เคียงเรามีอยู่บ่เนาะ เคียงเรามีอยู่บ่วะ <laughs> ไปเบิ่งก่อนเนาะ เออเดี๋ยวเราจังซื้อบ่ได้
อันนี้ตึงนะบ่ ไม้ตึงมือแล้ว อ่า
ไปน่ะ
หมูหมู
อ๋อคนรู้จักกันบ่
เออ กูแรกขึ้นพลานก่อน คนรู้จักกัน
เออ ว่าอยู่เพิ่นว่าเอ้าเปลี่ยนอาชีพใหม่เนาะว่าซั่นเอ้า หยังเนาะบาดนี้วะ อ่าเพิ่นรู้จักกันเนาะ ว่าน้ำเฮาเลยจะบ่เพิ่น
น่าเขาไปเอาตัวหน้าครับ
โอ้ยเนาะ อ่า <coughs> ซื้อซื้อสิซื้อนมไปต้อนเลาอยู่ ผู้เฒ่าเพิ่นกินนมเด้เนาะ
แม่ต้องต้องลง
อ่านมแพ็กหนึ่งกับ อ่าน้ำกับขนมเนาะขนมนุ่มๆหั้นนะ ก็เดี๋ยวเงินไว้ให้เพิ่นนำ
ไข่ลงอย่างนี้เนาะ
แม่น กับกับไข่บ่ซื้อกับคือไข่เนาะ อ่าซื้อไข่เพิ่นนำ พอได้แล้วต้มกินทอดกินตอนแลงเนาะ
แม่น
อ่าโอเคโอเคไปเอาร้านนั้นก็ได้บ่เพิ่น ร้านที่เราเคยแวะแต่เก่าอะนะอ่าร้านน่ะ
เคยแวะเนาะแม่นไหมง่าย
อ่ามันก็มีครบเบิดคือกัน พอเวลาเอาเจ้าบ่ โอ้ย
แหม
บ่แสนกำลังสิสปีดพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ยแบ้ ทางบ้านเรานี่ก็แบ้งัวหมูหมา เราขออนุญาตนำพี่น้องเอ้ยเนาะ บางเทื่อเราไป สตาตาดไปเรื่อยนี่โอ้ย อ่า มันบ่เห็นได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ทางยาวไป
บางเทื่อเออบางเทื่อเราอั่นสาดตัดบางเทื่อเราขับรถตาตาดไปจั่งซี้น่ะมัน อ่าตัดพูดบาดเดียวโลดนะ
แม่นเฮาบ่ทันได้ระวังได้เห็นเลย
อืมบ่ได้ตั้งตั้งโตซ้ำเนาะ บางเทื่อเราขับรถไปแบบนี้นะ แบ้แหน่ตอนแลงส่วนหลายเนาะ กลางเว็นซี้ก็บ่ค่อยมีปานใดดอกพี่น้องเอ้ย ประมาณจักกิโลบุนี่ พะลานนี่ เราก็บ่ค่อยได้นับกิโลมันมีแต่ ไปแล้วก็ไปเลย มีบ่าวจิตบ่าวต้าบ่าวจิตนี่บ่ได้ไปนำบ่าวจิตนี่ บักเซ บ่เคยเคยไปอยู่บ่
ยังบ่เคยไป
บ่เคยไปเนาะ
ได้ไปก็มื้อนี้แม่นครั้งแรกเลยนะ
อืม เดินทางครั้งแรกเนาะ
ครั้งแรก
ไปก็คือว่าแหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็ เราไป พาครอบครัวไปเลยซี้นะครับแต่ว่าเพิ่นอยากไปเล่นไปเบิ่งนั่นเบิ่งนี่เพิ่นบ่เคยไปหั้นแหละ <laughs> พาเพิ่นไปนำแม่รุ่นบ่ได้ไปเนาะ
ทางแม่รุ่นเพิ่นเพิ่นขี่รถไกลบ่ได้เด้เพิ่นเพิ่นเมาง่ายนะเมารถ
อืม เมารถเนาะ เออขี่รถ
ไปไปเล็กๆน้อยๆเพิ่นก็ยังอยากเมาแล้ว
อืม ก็ไปเที่ยวบ่ได้แล้วเนาะ <laughs>
ไปแถวใกล้ๆนี่ได้อยู่ไปไกลขี่รถ
อ่า
อ่านั่งรถ สามสี่ ชั่วโมงนี่โอ้ย้
โอ เมาเลยเนาะ
เมาแล้ว
อ้าบ่าวเผย
อ๋อ
<coughs> ทึกตู้ใหญ่ บักทึกใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะ พูดน่ะผู้หลังติงนวลๆ
อ๋อ
เห็นเฮาอยู่จ้ะ
เห็นแล้ว
<laughs>
ไล่มาเลี้ยงโตเด้เนาะ
เพิ่นเอาไปจั่งใดเนาะ เพิ่นเอาไปเลี้ยงต่อบ่เนาะ
ไปเลี้ยงอะ เขาฟาร์มเลย
เออเพิ่นย้ายฟาร์มย้ายหยังเนาะ ใหญ่อีหลีนี่งัวแบบซี้เพิ่นเลี้ยงนี่เฮ็ดเฮ็ดแนวใดวะ เพิ่นเลี้ยงเอาหยังมันวะ อ๋อตัวใหญ่ดิงัว งัวพันธุ์บ่เด้องัวพันธุ์บ่
พันพัน
อืม อ๋อตัว รถใหญ่หลายพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปเรื่อย
มันจะเรียกว่า
เลี้ยวเลย
ว่ามีคันหนึ่งคัน
มีคันหนึ่งอีกเนาะ
บรรทุกลายเลย
โอ้รถหลายเลยพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะสปีดมาแล้วทางนั้นก็
รถน้อยก็มาอีกว่ะ
โอ้ โอ้ เราคือช้าแท้เนาะเราคือนักนักแห่บ่
แห่ซ้าย
แห่ชายเนาะ อ๋อ โอ้คันนี้ไปเกือบสิพุ่นใส่เด้ <laughs> เพิ่นว่าโอ้ยรถเป็นแถวเลยนี่ อ่าตัว เพิ่นเอ้ยล่ะก็บ่ได้ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ พุ่นแหละมื้อ เฒ่าได้ลงมาแต่ปากเซพุ่นแหละ ทางทางภาคใต้ทางเรานี่ทางเหนือเนาะ
แม่
อ่าเขาเอิ้นคันเราไปปากเซเนี่ยเอิ้นภาคใต้
ใต้ ลาวใต้เลย
ลาวใต้เราลาวลาวเหนือ <laughs> สาวลาวใต้บ่ เพลงเด้เนาะ เพราะว่าเมื่อวานนี่ก็พอดีว่าสั่งเครื่องสั่งของมาปะไว้ให้ช่าง คือเฮือนเอื้อยหล้านั่นก็ คือมื้อนี้ก็ไปเคลียร์อยู่ เฮือนน้องอ้ำ อ่าให้มันสั่งเครื่องสั่งของมาให้ครบซี้นะ เพราะว่าย้านว่าเพิ่นขาดเหลือหยังเพิ่นก็สิได้หยุดนำกันเด้เนาะ
อืม
<laughs> อันนี้คะแนนเราไปก็เพิ่นก็เฮ็ดท่าไป อ่ามาก็ยันแล้วอยู่มุงหลังคานี่ โอ้ยงัวนี่เนาะ ใช่ว่าหลาย ตามทุ่งตามทาง หญ้ามันบัดอ่อนได้ตามทางก็ได้ พอโต โอ้พี่น้องเอ้ย ยิงยาวเลย
ยาวว่ะ
ยาวเลยได้บ่เพิ่น <laughs> ซ้อนสองเลยวะ โอ้ย
รถยาวเนาะ
งัวงัวงัว โอ้ยย่านงัวก็พอแล้ว ยังแต่น้ำกับสิน้ำกับไข่ เนาะ
นม
อ่านมขนมแหน่ผู้เฒ่าพอได้กินมีแฮงแหน่นะ <laughs> ทั้งแม่เพิ่นก็ ทั้งแม่ยายตา อ่าบอกมานะพี่น้องนะว่าซื้อแนวกินซื้อข้าวแหน่เด้อซั่น อ่าเห็นแล้วก็อีตนเพิ่น หลังคุ้มหลังคาก็โอ้ย ตามที่เห็นในคลิปนั่นแหละพี่น้อง ไปเบิ่งตัวจริงเพิ่นก่อนเนาะว่าสิเป็นจั่งใด เพราะว่าเราก็ เป็นครั้งแรกที่จะขึ้นไปนะ ยังบ่เคยไปจักเทื่อ กลายไปอยู่แต่นั้นก็เราบอกคือบ่บ่เห็นเนาะ
อืม
อ่าอาจจะมีคนแนะนำบอกต่อ
แต่ว่าเฮาเฮาแบบบ่ได้ลงใบรอไปหยังเด้
เราก็กลายขึ้นไปเซโปนที่หยัง
เฮากลายขึ้นไปเช็คไปซื่อ
อ่าขึ้นไปเซโปนก็ไปอยู่
บ่ลง
พี่น้องเอ้ย ค่ำเติบเพิ่นแรกพวกเราได้ลงมาเนาะ
แม่
พอไปเพิ่นก็อยู่หน้าพี่น้องเอ้ยเนาะใกล้สิได้เมื่อแล้วก็เลยบ่ให้เพิ่น ไปนำบ่บ่ไปก็ได้ว่า เคลียร์เวียก อ่าแต่ว่าเฮ็ดเฮ็ดเวียกซอยอยู่ เรือน <coughs> อยู่ไร่นำนาแต่พ่อนั่นแหละ อ่าบ่ให้เพิ่นไปนำไว้ ผมเพิ่นอยู่ นอนอยู่นานอนเรือนคืนเดียวพี่น้องเอ้ยตั้งแต่มา <laughs> นอนเรือนคืนเดียวตั้งแต่มาก็ได้
อ๋อนี่คันหนึ่งหรือว่าเนี่ยคันนี้วะ
แม่นบ่
คันนี้ก็ดีเนาะ
แม่นบ่ คันเก่า เพราะว่าเพิ่นแซงไปก่อนเราเด้ เพิ่นแซงไปก่อนเรา อ๋อมีงานอ๋อขึ้นเรือนใหม่บ่เนาะ
อืมเพื่อนบักกำลัง
งานแต่งงานแต่งไปนี่
แต่งบ่แต่ง
อ๋อโธ่
กำลังเริ่มเฮ้ยจัดเนาะ
งามอีเนาะ ตอนแลงเด้เพิ่นนั่นเนาะ
แม่
อ๋อโธ่ แต่ว่าเรือนคนมีเงินจั่งซี้ เนาะคักอีหลีดอก <coughs> เดี๋ยวเป็นเรือนไม้โดยเฉพาะเลยบ่ แดงต้อง อืม ได้เอาร้านนี้ก็ได้
อืม
เอาร้านเอาร้านนี่เราเอาสั่งเพิ่นเลยหั้นนะ
เออ
จั่งบ่ได้ลงก็ได้เนาะ
อืม
ร้านนี้บ่ได้ลงร้านนี้ เขาว่าสิเปิดได้ เออสิเปิด <coughs> คันคอ เริ่มเป็นไอแล้วพี่น้องเอ้ย อากาศก็เย็นอากาศเย็นอากาศร้อนอยู่ ตอนตอนนี้ป๊าโธ่มื้อนี้สามสิบสี่เลยมื้อนี้ พอจะร้อนดอก สามสิบสี่องศา
รถบรรทุกหลายแล้ว
เออ สามสิบสี่องศาบัดมื้อ บัดตอนแลงมาบัด ปักลงมาโอ้ โอ้ปิดเลย เอาร้านนี้ก็ได้ หม้อนี่ ฮึบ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  อ่า ใส่ไม่ขาวดิ สบายดี เอานมเล็กแต่ซอยใหญ่แพ็คหนึ่ง
นุ่มเล็กแต่ซอยใหญ่แพ็คหนึ่ง
แล้วก็ แล้วก็ไข่แตะหนึ่ง
ไข่แต่หนึ่งแล้วก็น้ำหัวเสือนี่
สองสองแพ็ค ตุกใหญ่
ใหญ่
น้ำหมูเสือตุกใหญ่
อืม
โดย แล้วก็กับขนม ขนมอย่างน่าอันว่าพันอิหยังก่อ
พันโอพันโอคือว่า
<coughs> บ่แม่นพันโอ
อย่างวะยูเซ่อะ
อ่ายูโรอ่ายูโร
ยูโรเนี่ย เอลเซ่เนี่ยแม่นนะ เอลเซ่ก็ได้
เอาเช่ก็ได้ โอเคพี่น้องเอ้ย อ่า
สั่งอะไรพี่วะ
อ่าเนาะ เดี๋ยวให้เพิ่นอ่า จัดเครื่องให้ก่อนเนาะ โดย อืม แวะซื้อเครื่องตามทางไปเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเอามีแต่ส่ำนั้นเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เนาะ อ่าทางบ่แสนก็สิได้ ขอตัวก่อนเนาะ <coughs> สิจ่ายเงิน อ่าเท่าไหร่เนาะเท่าเท่าไหร่เนาะค่าทั้งหมดนี่ อ๋อยังบ่ทันไล่เนาะ
โดยออนไลน์
อ่าๆๆเดี๋ยวให้เพิ่นไล่ก่อนจ้ะพี่น้องเอ้ย เนาะมีแต่ว่าทางบ่แสนสิได้จบคลิปเลยเนาะอ่าซื้อเครื่องซื้อของแล้วก็สิ อ่าตั้งใจอัน
อุ้ยมีกล้องด้วย
ขึ้นไปเนาะเบิ่งคาดเข็มขัดก่อน มันจั่งแบบสปีดได้เต็มที่อะนะ <laughs> ใช้บ่ค่อยได้คาดเข็มขัด อืม เนาะ เอาลำลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่ได้ไปพบไปพ้อกันอยู่ บ้านของ ประตู ชื่อประตูหยังเกาะ
โอ้โหซื้อเรามีแต่ประตูแคมทางอะไรก่อน
อ่าประตูแคมทางก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เอาสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะพบกันใหม่เนาะ